เป็นอาจินไม่ควรแต่ว่าลักษณะว่าโอเคบางท่านบางทีบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีแบบผิดพลาดไปบ้างเงี้ยคงไม่มีหรอกไอ้บวชแล้วฉันทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าคือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยแค่ศีลแปดก็ฉันเขาเขาก็ไม่ให้ฉันเย็นแล้วขบเคี้ยวหลังจากบ่ายแค่ศีลแปดเนี่ยก็ก็ก็ไม่ให้ขบเคี้ยวแล้วแต่พระที่บวชศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว
เออ เออ อืม อ่า อืม
ตกเย็นคือผัดข้าวกินทุกวันเงี้ยมันก็ไม่ใช่แต่อันนั้นคืออาจจะมีแบบบางทีแบบอาจจะมีหลงไปบ้างอย่างนี้นะอาจจะมีหลงไปไปบ้างก็ต้องให้อภัยกันในหลังเมตตาไงเออถ้าท่านแบบตกเย็นสั่งแต่หมูกระทะไปกินทุกวัน
อ่า มัน อุ้ยมันหลงได้เหรอสมมติอ่ะสมมตินะตามที่ผมบวชนะบางบางทีเอ่อเข้าห้องน้ำเป็นพระใหม่ไม่นั่งเป็นการยืนอันนี้อาจจะอาจจะนิดนึงการตัดหญ้าเขียวอะไรที่มันไม่เหมาะสมอันนี้ก็อาจจะนิดนึงอันนั้นพอได้อยู่อันนั้นเผลอๆได้หรือมีความจำเป็นต้องทำก็ว่ากันไปแหละมันก็ผิดเล็กน้อยแหละไม่เหมาะสมแต่สแต็กข้าวเย็นนี่ไม่ไหวนะผมว่านะ
คือคือเราก็ต้องดูเหตุไงบางทีท่านอาจจะไม่ได้ทำแต่แค่ถูกกล่าวหาก็ได้
อ๋อ
เราก็ต้องดูเราเป็นทนายเราก็ต้องดูใช่ไหมล่ะเนี่ยเนี่ยมันมีคิริเอ่อคินิมานสูตรมันบุคคลจำพวกใดหากเบียดเบียนเอ่อเสียดสีพระสงฆ์หรือหมิ่นประมาทพระพระสังฆเถระพระภิกษุสามเณรที่โทษยังไม่ถึงปาราชิกนะโทษของท่านเนี่ยท่านอาจจะมีโทษจริงแต่ไม่ถึงปาราชิก
เอาไปข้างนอกก่อน ที่ก่อนน้ำเปล่าเพิ่ม
แต่ใบบังคับ
เออ
ใบบังคับให้ท่านเนี่ยออกจากสมณเพศให้บังคับสึกไปจับสึกของท่านเนี่ยเนี่ยเขียนไว้ชัดเลยบอกว่าบุคคลจำพวกนั้นบาปยิ่งนักไม่อาจพ้นนรกได้คีริมานสูตรเขียนไว้เลย
ไปไหน
อันนี้อ้างพระไตรปิฎกนะ
โรงแรม ทำไมไม่นั่นนี่
อันนี้คือยกพระไตรปิฎกขึ้นมาอ้างเลย ไปดูเลยหลวง
อ่าอ๋อ
เฟซบุ๊กหลวงพ่อลูกตถาคตส่งเสริมพระพุทธศาสนาท่านก็ลงไว้ไปไปไปเปิดอินเทอร์เน็ตก็ดูก็รู้คีริมานสูตร เพราะฉะนั้นแล้วในหลักการพิจารณาคดีของทางโลกก็เหมือนกันถ้าเราทำผิดเนี่ยถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกลงโทษถูกต้องแต่โทษที่ได้ได้รับนั้นน่ะเอาสมมติว่าสมมติว่าอย่างทนายตั้มเนี่ยเอาเอาชัดๆเลยถูกกล่าวหาว่าสมมติว่าศาลพิพากษาว่ามีความผิดตามที่ถูกกล่าวหานะ
อ่ะสมมติ
ให้ประหารชีวิตหรือขับออกจากประเทศไทยได้ไหมอ่ะหลังจากพ้นโทษออกมา เหมือนกัน
อืมอืมอืม
พระท่านเอ่อ คือพระเนี่ยคือต้องต้องบอกว่าพระเนี่ยไม่ใช่พระอรหันต์ทุกรูปนะ มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง คนเราก็ต้องให้อภัยกันอย่างเช่นพระท่านไม่มีสังกัดเนี่ยคุณจะไปประหัตประหารไปบังคับจับสึกถามว่า หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยนะเออชื่อเลยแล้วกันว่าหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยคือ ท่าน
หมิ่นประเดี๋ยวนะหมิ่นประมาทรับผิดชอบเองนะไม่เกี่ยวนะ
ท่าน ทำเพื่ออะไร
หมิ่นประมาทรับผิดชอบเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
เราไม่ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ถามว่า ไม่ได้หมิ่นประมาทฟ้องได้เลยฟ้องได้เลยก
เอาเหร็อพี่ท้าเองนะไม่เกี่ยวกับผมนะ
ถามว่า ถามว่าพระไม่ไม่มีสังกัด ฟ้องฟ้องได้เลยถ้าพูดเท่านี้หมิ่นประมาทเนี่ยทนายสุภัฒน์พจน์ก็
อะไร อะไรนะอะไรนะ
ถ้าพูดเท่านี้ว่าหมิ่นประมาทก็ฟ้องได้เลยครับ อ่าถามว่าเนี่ยพระไม่มีสังกัดไหมอย่างเช่นกรณีอย่างเงี้ยแล้ว
เหรอ
แล้วมีการพูดคุยประกาศตามหาลักษณะแบบเนี้ยนะครับก็คือในอันนี้ไม่ได้ว่าหลวงพี่น้ำฝนประกาศแต่ว่ามันมีข่าวว่าประกาศตามหาจะจับสึก นะแล้วไปตรวจอะไรลักษณะแบบนี้โอเคอ้างว่าเป็นพระวิญญาธิการอ่ะถามว่า
อ่า
ที่ทำไปนะถามหลวงพี่น้ำฝนอย่างนี้ว่า มหาเถรสมาคมอนุญาตให้ทำเหรอ แล้วอ่านมติมหาเถรสมาคม
อืม
สองหนึ่งปีสามแปดดีหรือยัง
อืม อืมอืม
นะครับ นี่ถามนะถามหลวงพี่น้ำฝนเลย ด้วยความเคารพอย่างสูง
อืม
ขอไหว้ด้วยแล้วกันด้วยความเคารพหลวงพี่น้ำฝนอย่างสูงว่าขอถามหลวงพี่น้ำฝนว่าที่ท่านจะไป ดำเนินการกับพระครูประหลัดธีระที่ไม่มีสังกัดวัดเนี่ยนะครับจะไปดำเนินการตามตามที่เป็นข่าวนี้นะถามว่าอ่านมติมหาเถรสมาคมสองหนึ่งดีหรือยัง และ
เออ
มหาเถรสมาคม อนุญาตให้ท่านทำแบบนั้นเหรอ หรือท่านไปคิดทำเอง
เออ ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานไหมอย่างหลวงพี่น้ำฝนฝนเนี่ย
อันนี้ถามเลย
ถือว่าถือว่าเป็นเจ้าเอ่อพนักงานไหมไปตรวจพระด้วยอย่างเงี้ย
เป็นครับทำไม่ถูกต้องก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหลวงพี่
ฮะ
เห็นนะครับพระวิญญาธิการเป็นนะครับก็เป็นเจ้าวาดด้วยเป็นเจ้าพนักงาน
เป็นเจ้าพนักงานโอกาสผิดผิดหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติไม่ชอบด้วยโดนได้เหมือนกันถ้าพลาดถ้าผิด
มีอำนาจหน้าที่ครับ โดนเหมือนกันนะโดนใช่ครับโดนได้นะ
เหรอ
พวกที่ไปด้วยก็เป็นผู้สนับสนุนไง
เออ เออ
แล้วก็จะบอกอีกครั้งนะครับว่าหลวงพี่น้ำฝนนะครับพระครูประหลัดธีระมีสิทธิ์ป้องกันตัวนะครับ
ฮะ
ทะเลอะทะล่าเข้าไปไม่ได้นะ
พระ เอาขู่พระมาเหรอพระขู่พระเหรอ
ไม่ได้ครูไม่ได้ครูบอกให้ฟังเฉยๆ
พี่พี่พี่จะให้พระตีกับพระเหรอ ฮะ ไม่พูดเหมือนบอกจะบอกพระตีกับพระมันจะยุ่งวุ่นวายนะพี่
เอ้า ว่ามันเป็นประเด็นเลย ไม่ได้บอกแต่บอกให้บอกให้ฟังว่าคือมันมีกฎหมายเอ่อมาตราอะไรนะหกหกหกเลยหก หกแปดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวประ
จำมาตราไม่ได้
ประประเด็นคือพระตีกับพระไม่พอแต่ประเด็นคือถ้าสมมติว่ามันวุ่นวายเนี่ยไอ้นอกจากโยมตีโยมแล้วมันเดี๋ยวโยมตบพระนี่มันจะวุ่นไปอีกนะพี่มันจะบาปกรรมไปนะ
ก็ใครทำอะไรผิดก็ต้องรับผิดชอบกันกันไปครับเพราะว่า
เหรอ
ถ้าถ้าพูดแล้วไม่ฟังอ่ะถ้าพูดแล้วไม่ฟังมันก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
เออเดี๋ยวตบตบซ้ายด้วยตบขวาด้วยความรักตบซ้ายด้วยความเมตตาหนึ่งแสนบาทจ่ายมานี่จะโดนแน่นะผมว่า
ถ้าเห็นว่า ถ้า ถ้าหลวง ถ้าหลวงพี่น้ำฝนเห็นว่าพระครูประหลัดทำผิดไปตั้งอธิกรณ์ หรือไปร้องทุกข์กล่าวโทษว่ากันตามกฎหมายให้ศาลตัดสิน
ให้ไปตั้งอธิกรณ์ก่อน
ให้ศาลตัดสิน
อืม
อย่าไปเอาใช้วิธีการ
ให้ตั้งอธิกรณ์ขึ้นมา
อันนี้
อธิกรณ์นี่คือเป็นเป็นคณะเหรออธิกรณ์หมายความว่าอะไรอ่ะ
อย่าไปใช้วิธีการ อธิกรณ์คือก็คณะสงฆ์ที่ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะ
เพื่อตรวจวินัยพระอย่างนี้เหรอ
ในพระว่าพระทำผิดข้อนั้นข้อนี้แล้วก็อธิกรณ์ยังมีอุทธรณ์มีฎีกาได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ว่าชี้ท่านขั้นต้นแล้วเราผิดเลยก็มีสิทธิอุทธรณ์ นะครับการตั้งอธิกรณ์แต่ทีนี้ คือมันเหมือนกับว่าอะไรถ้าจะเปรียบเทียบกับ เขาเรียกว่าอะไรคือจะมาใช้วิธีการในลักษณะแบบนี้ไปไปบีบบังคับพระ
กดกดไลค์กดแชร์กดตอนนี้คนขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อย แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลยนะครับกดรัวๆส่วนตัวเคไว้ก่อนนะฟังก่อนอย่าเพิ่งเคฟังก่อนสิเปิดพื้นที่ให้การอธิบายกันให้มันชัดบางทีมันก็มีเหตุและผลนะมันเราก็ต้องกลับมานั่งคิดนะ เอฟ ซี ทั้งหลายเออบางทีอาจจะลัดขั้นตอนบ้างบางทีไม่ได้หมายความว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะสังคมประณามไปสังคมพิพากษาไปแต่ว่าบางทีอ่ะมันต้องให้ความเป็นธรรมอีกฝ่ายหนึ่งด้วยฟังก่อนส่วนจะได้หรือไม่ได้ว่ากันอีกทีนึงส่วนตัวเคนี่ส่งให้ผมแล้วกันเดี๋ยวผมรับเอา เออ เออเมื่อเทียบไปก็เป็นเหมือนกฎหมายปกครองเหมือนกัน
นั่นแหละก็ก็ก็คือ ก็ประมาณอย่างนี้เราก็ต้องฟัง
อืม
ใช่มันก็ต้องฟังด้วยเหตุและผลไม่ใช่ว่า
แล้วทำไม ผมงงว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือประเด็นคือตอนเนี้ยทำไมเขาถึงอ่ะเขาถึงมีการโพสต์ประกาศหรือตามหาหรือตามตามล่าหรือแบบเขาอยากส่งให้ทางอ่าทางพระครูปลัดเนี่ยท่านได้ทราบว่ามีหนังสือแบบนี้ถึงท่านแล้วนะเพราะว่า
ต้อง รู้ ก็ ก็เป็นการเป็นการสร้างวัด
ท่านเล่ร่อนไงท่านรู้ไงหนังสืออ่ะ
ไม่เล่ร่อนครับพระไม่ได้เล่ร่อนคือท่านก็มีวัดในการจำวัดอยู่แต่เพียงแต่ว่าไอ้สังกัดที่ตามเอกสารเนี่ยท่านไม่ได้ไปหรืออาจจะไปบ้างเนี่ย แล้วไปใช้วิธีการตามที่ตัวเองเข้าใจอ่ะคือก็ก็ก็อยากจะบอกให้ท่านได้ประเทืองปัญญาว่ามติพูดอีกครั้งมติสองหนึ่งปีสามแปดเนี่ย
เออ
มันไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านว่านะว่าพระที่มันมีสังกัดเป็นพระเถื่อนเนี่ยไม่ได้เขียนอย่างนั้นเลยนะไม่มีนะ
รอ
อ่านให้ละเอียดนะครับแต่ผมไม่บอกหรอกว่าวัดไหนให้ไปอ่านเอง แล้วก็ถามไปอีกข้อหนึ่งว่าคุณไปทำอย่างนั้นน่ะนะพระหลวงหลวงพี่ท่านไปทำแบบนั้นน่ะมหาเถรสมาคมท่านสั่งให้ทำเหรอหรือไปตัดสินใจเอง ด้วยด้วยความอคติส่วนตัวหรือเปล่า
แล้วแล้วแล้วเถเถระเถเถระสมาคมนี่อยู่ไหนตั้งอยู่ไหนพี่
อคติส่วนตัว คือคือมหาเถรสมาคมเนี่ยเป็นคณะกรรมการมีสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงเป็นประธาน นะเอ่อเขาก็จะมีการประชุมเช่นมีการตั้งวัดเนี่ยก็จะมีการประชุมเดือนหนึ่งก็อาจจะครั้งสองครั้งเนี้ยมีการประชุมมีเรื่องราวอะไร
เออ ผมไม่ได้เป็นทนายฝ่ายตรงข้ามอะไรผมให้ความเป็นธรรมทุกคนผมฟังได้หมดแหละแต่จะฟังได้หรือไม่ได้อะถ้าสงสัยผมก็ถามอย่ามาด่าผมนะ
องค์คณะก็หมายความว่า คือคือเงี้ยเราเรา
ผมก็ฟังให้ความเป็นธรรมเหมือนกันผมก็ไม่รู้กฎหมายบางทีผมก็ไม่รู้กฎหมายพระแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมถามเนี่ยประชาชนก็สงสัยเหมือนผมนี่แหละ
ก็
ถูกไหมล่ะ
คือคือคือเงี้ยเอาเงี้ยถ้าสมมติว่า หลวงพี่น้ำฝนถูกกระทำแบบนี้บ้างล่ะ
อ้าว แสดงว่าหลวงพี่น้ำฝนนี่
เอาถามย้อน
โดนโจทย์นะเนี่ย
เอาถ้าท่านถูกทำแบบนี้บ้างล่ะคือโอเคถ้าจะว่าผิดก็ให้ไปว่ากันตามกระบวนการให้ศาลตัดสินการที่จะไปใช้วิธีการแบบเนี้ยเพื่อให้พระท่านสึกออกไปจากจากผ้าเหลืองเนี่ยนะมันถูกต้องไหมอ่ะ มันถูกต้องไหม
เออ
ถามหลวงพี่น้ำฝนหน่อยที่ไปทำกัน
อันนี้ไม่
ที่ไปทำกัน
อันนี้ไม่รู้
ก็ถามเนี่ยถามในฐานะที่เป็นประชาชนคนนึงเนี่ย
เอาแชร์ไปให้หลวงพี่น้ำฝนดูแล้วกันนะว่าหลวงพี่น้ำฝนดูกันอยู่หรือเปล่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วทำไมทำไมถ้าอย่างนั้นอ่ะทำไมไม่ออกมาแสดงตัวหรือว่าเอ้ยไปร้องเรียนทำหนังสือไปร้องเอ่อเถรสมาคมว่าไอ้คำสั่งของท่านไม่ถูกอย่างเงี้ย
เออ คือทำอยู่แล้วทำนะทำอยู่แล้วแต่ถามว่าจะให้ทำภายในวันนี้เหรอเพิ่งเพิ่งมีข่าวเมื่อวานว่าวัดสามชุกเนี่ยถอดออกจากสังกัดแล้วอยู่ๆจะให้ไป
มันเร่งด่วนนะมันทำทันนะคำคำร้องคำอุทธรณ์แป๊บเดียวเลยนะ
คือคืออย่างนี้มัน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 มีคดีความอยู่อ้าวมันมีในเรื่องพวกนี้มันก็ต้องมันก็ต้องให้เวลาไม่ใช่อยู่ๆไปถอดปั๊บวันนี้ก็จะจับสึกท่านเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นการใช้กระบวนการ
คือคือตอนนี้เราทำไมไม่ลงไม่ทำเลยเพราะว่ามันเหมือนประชาชนน่ะเขามองว่าเขาเจอเขาชี้เป้ากันแน่นอนตอนนี้เหมือนไม่ออกจากบ้านเลยเนี่ย
ทาง ตอนนี้ ที่ที่ผมไม่ทำเลยเพราะว่าแม้ไม่ได้สังกัดอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะแม้แม้ท่านไม่ได้สังกัดวัดเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระเถื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นมัน คือการที่ไม่สังกัดเนี่ยคุณไปชี้ว่าเป็นพระเถื่อนจะจับสึกเนี่ยผมก็บอกแล้วไงว่ามติ สองหนึ่งปีสามแปดเนี่ย การที่พระไม่มีสังกัดแต่ท่านยังท่านบวชถูกต้องเป็นพระครูนะพระครูประหลัดนี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะตำแหน่งพระครูประหลัดเนี่ยใครแต่งตั้งอ่ะไปดูสิครับ พระครูประหลัดใครแต่งตั้งอะครับ
หรอ
ไม่ใช่แต่งเองนะไม่ใช่เขียนขึ้นมาเองนะครับพระครูประหลัดเนี่ย
อ่าต้องต้องมีเจ้าเจ้าคณะเจ้าสมเด็จเจ้าอะไรสักคนหนึ่งนี่แหละแต่งตั้งมาเป็นผู้ช่วยเป็นคนทำงานเขาบอก
ไม่ใช่เขียน ก็ต้องไปดูครับว่าใครแต่งตั้งผมไม่อยากก้าวล่วงนะครับ
เออเออเออ
ถามว่าพระครูประหลัดเนี่ยอยู่ๆมา
ทีเนี้ยถ้าสมมติว่ามีการมีการขับไล่กันให้พ้นสังกัดแบบเนี้ยอ้าวมึงไล่สมมตินะสมมตินะไล่กูออกไปก็เฉยดิสบายสิกูก็เล่ร่อนวัดอารามกันอยู่กันแบบเนี้ยเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ต้องไปอยู่วัดเดิมไม่ต้องมีบ้านไปเล่ร่อนอย่างเงี้ยจะอยู่กันยังไงอ่ะ
คือคือคือเล่ร่อนแบบนั้นไม่ได้ก็ถึงบอกไงว่ามันมีอีกวรรคหนึ่ง
เออวัดอะไร
มันมีอีกวรรคหนึ่งเอาในในมติยี่สิบเอ็ดไงมันมีเขียนไปอีกต่อไปอีกไม่อ่านให้ครบอ่ะ
อ่ะบอกว่า
ก็ถึงบอกนี่ว่า เอาไม่ไม่บอกให้ไปดูเองถามก็ถึงถามอยู่นี่ไงว่า
เอาบอกก่อนสิผมก็ไม่รู้เอาพูดพูดเลยพูดเลย
ใช่ ก็ถึงบอกนี่ไงไม่ไม่พูดหรอกก็ถึงบอกว่าคณะที่ไปทำอ่ะอ่านมติมหาเถรสมาคมสองหนึ่งปี
อ๋ออยากให้คณะนั้นอ่านก่อนว่ามันมีวรรคสองอยู่อ่านให้ครบ
อ่านไม่ครบนะคุณจะไปตีความว่าแค่พระไม่มีสังกัดว่าเป็นพระเถื่อนจะไปจับสึกท่านเนี่ยก็ถึงบอกไงว่าทะเลอะทะล่าเข้าไปก็ถึงบอกอยู่นี่ไงว่าพระท่านป้องกันตัวได้นะครับ
เออป้องกัน
อย่าทะลึ่งนะ เพราะว่าท่าน
ตายแล้วกูอาจ
ถูกกฎหมายไง
กูอาจเกิดมากูเห็นพระตีกับพระก็งานนี้เหรอวะ
เมื่อถึงเวลามันต้อง
จะได้เห็นกูพระตีกับพระงานนี้เหรอวะ
มัน ก็คือถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับคนไหนที่ถูกมนุษย์เนี่ยถือพระก็ถือว่าเป็นมนุษย์รักตัวกลัวตาย เมื่อมีภัยอันใกล้จะถึงย่อมมีสิทธิป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายก็บอกว่าทะลึ่งเข้าไปมั่วซั่วนะระวังนะ บอกไว้อย่างนี้แหละ อย่าคิดว่า
หรอ
มีพวกมีพ้อง มีคนมีสื่อเข้าข้างเนี่ยอย่าทะลึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับว่าทะลึ่งเนี่ยพูดให้ฟังโดยทั่วๆไปอย่าไปทะลึ่งกับพระ
โอ้
เอาบอกชัดๆเลย บอกชัดๆให้เต็มหูนะครับ
ว้าว โอ้โห โอ้รอบนี้นี่
คือถ้าเห็นว่าพระทำผิดคุณไปแจ้งความคุณไปร้องเรียนไปตั้งอธิกรณ์สอบ
โอ้โห
ว่าไปตามกระบวนการอย่ามาใช้วิธีการที่มันแบบนี้มันมันไม่สง่างาม
อ่ะ เออ
สง่างาม รับไม่ได้ผมก็รับไม่ได้คนเดียว
เออ
ผมเนี่ยมอบกายถวายชีวิตปกป้องพระสงฆ์
อุ้ยยะ
เต็มที่
โอ้เต็มที่เหมือนกันโอ้ยยะ
เต็มที่ท่านบอกได้เลยทะเลอะทะลามาก็
แล้วแล้วพี่ธรรมราชได้เจอได้เจอตัวพระอาจารย์ธีระยังอ่ะเคยเจอกันไหม
ก็คือมีคนดูแลอยู่ ตอนนี้มีคนดูแลอยู่
แต่ว่าพี่ไม่เคยเจอ
เคยเจอครับ
เคยเจอเคยเจอไวๆนี่ไหมเร็วๆเนี่ยวันสองวันนี้ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่คุยกันทางโทรศัพท์
เออ
นะ คือ คือพระเนี่ยกว่าจะบวชได้นะกว่าจะได้เป็นพระครูเนี่ยไปดูเลยว่าพระครูเนี่ยแต่งตั้งโดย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 ใคร
อ่ามันต้องมีต้องมีอ่าคนอ่าเจ้าอาวาสที่มีตำแหน่งแหละ
อ่ะแล้วอยู่ๆจะไปอ้าง อยู่ๆจะไปใช้แค่เหตุถอนออกจากสังกัดแล้วบอกว่าคนพระไม่มีสังกัดเป็นพระเถื่อนเนี่ย อ่าคุณอ่านดีหรือยังมติมหาเถรสมาคมสองหนึ่งเดี๋ยวก็จะโดนฟ้อง
เออ
ไปพูดว่ากล่าวหาว่าพระรูปนั้นเป็นพระเถื่อนเนี่ย เดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวก็หมายศาลก็ไปอ่ะ เดี๋ยวหมายศาลก็ถึง
อืม อืม
ก็ถอดเก็บหลักฐานแล้วอ่ะ
เอาเก็บหลักฐานแล้วแสดงว่าจะฟ้องเหรอ
ฟ้องครับ
เอาฟ้องอีก
ฟ้องครับ
พระพระฟ้องพระเหรอพี่
พระเถื่อนยังไงอะไรคือพระเถื่อนผมถามหน่อย
เออ
อะไรคือพระเถื่อน
พระเถื่อนคำว่าเถื่อนแปลว่าไม่ได้รับรองโดยกฎหมายนะถ้าผมตีความนะแต่จะใช่หรือไม่ใช่ผมไม่รู้นะ
อ๋อ คือพระที่ไม่มีสังกัดเนี่ยท่านมีใบสุทธิไหม
เออ
ก็ใบสุทธิก็ยังอยู่แต่เพียงยังไม่มีสังกัด
ความมียังเหลืออยู่อ้าว
ไม่มีสังกัดมันเป็นเรื่องของทางปกครองก็เดี๋ยวเขาท่านก็สังกัดใหม่ทำไมแค่ไม่สังกัดวันเดียวเนี่ยอีกวันหนึ่งจะตามหาตัวเพื่อจับสึก
เออ
มันสง่างามแล้วเหรอ
เออ
มันสง่างามแล้วเหรอที่คุณใช้วิธีการแบบเนี้ย
เออ
มันถูกต้องแล้วไหมล่ะทำไมต้องต้องต้องเอ่อ ต้องทำถึงขนาดนั้น เป็นพระ
เออ
อีกฝ่ายเป็นเป็นพระยังเป็นพระอยู่ไหม
อืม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 
ยัง ยัง ยังเป็นคนอยู่ไหมถามงี้ก่อน
เออเอากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะกดติดตามช่องให้ด้วย
ถ้าว่า ถ้าว่า ถ้าว่าพระครูประหลัดธีระทำผิดไปแจ้งความเลยถ้าท่านผิดท่านก็ติดคุกก็สึกไป
เขาก็มองว่าบางทีไอ้เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องการผิดไอ้กฎของพระไม่ใช่กฎของโยมไง
ของพระก็ตั้งอธิกรณ์ครับตั้งอธิกรณ์
มาตั้งอธิกรณ์
สอบ ถูก อันนี้อธิกรณ์ตั้งหรือยังไปกดดันเจ้าอาวาสหรือเปล่าให้ถอดออกจากสังกัดแล้วบอกว่าเป็นพระเถื่อน พระเถื่อนตรงไหนอ่านให้ดีๆพูดอีกครั้งหนึ่งอ่านมติมหาเถรสมาคมสองหนึ่งให้ดีจะอ้างว่าแค่ไม่มีสังกัดเป็นพระเถื่อนทะลึ่งเข้ามาจับสึกเนี่ยก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่าระวังนะ
เออ
ระวังแล้วกัน <laughs> บอกแค่นี้แหละบอกแค่นี้แหละ
ฮะ
จะมาอ้างเหตุว่าปฏิบัติหน้าที่โดยชอบโดยกฎหมายเนี่ยอ้างขึ้นไหม
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าให้มีพระตีพระนะผมผมก็ไม่เอานะพระตีพระไม่ไหวนะไอใส่จีวรแล้วก็ใส่สบงแล้วทรงพลังไม่ไหวนะพี่นะ
เออ เออผมว่างี้นะผมว่ากลับไปกลับไปหน้าหน้าทองอยู่วัดดีกว่า
ฮะ
กลับไปไปไปหน้าหน้าทองอยู่วัด
เหรอ
ที่ไปปฏิบัติดีกว่าอย่ามาใช้วิธีการ
อ๋อ
ที่ถูกต้องนะครับมันไม่ถูกต้องคือถ้าถ้าผิดเนี่ยไม่มีปัญหาว่ามาเลยส่งหมายสารมาเลยหรือไปร้องเรียนไป
เออพระครูประหลัดธีระสงสัยเหมือนกันหนึ่งหน้าหน้าทองสองเจิมกระเป๋าสามเงินบริจาคนะผมก็แก้อยู่นะว่าว่าหลวงพี่ท่านนั้นน่ะก็เอาเงินบริจาคมามาทำไอ้อะไรมาทำอะไรนะมาทำโรงพยาบาล
ว่า อืม
นะฮะมีรถมีลาห้าสิบคันรถหรูผมก็เลยถามว่าส่วนพระอาจารย์ก็มีนะคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าถ้าผมต้องสึกนะหลวงพี่นั้นก็ต้องสึกเหมือนกันวินวินเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็ทัดศึกทั้งคู่ไปเลย
เออ ต้องสึกทั้งคู่
ใช่เอาถ้าคือถ้าผิดก็ให้ตั้งอธิกรณ์สอบทั้งคู่ไปเลย โปร่งใสเลยตั้งอธิกรณ์ว่ากันไปเลยตามพระธรรมวินัยเลยอะ
อืม
ว่าระหว่างปี
แล้วแล้วจะมีการร้องแล้วแล้วเอาถามก่อนถามก่อนจะมีการร้องให้สอบหลวงพี่ท่านนั้นไหมอ่ะ
คือคือผมมองว่าในการในการสร้างถาวรวัตถุหรือวัตถุมงคลอะไรเนี่ยถ้าเป็นไปเพื่อ
จะร้องเขาไหมจะร้องเขาไหมจะร้องเขาไหม
คือคือคือไม่ร้องหรอกแต่ว่าถ้าถ้าไหนไหนจะตรวจสอบคนอื่นแล้วตรวจสอบตัวเองเลย
เออ
ตรวจสอบตัวเองแล้วเอาเอาให้ตั้งอธิกรณ์สอบตัวเองเลยว่าผิดหรือถูก แฟร์
เออ
อ่าถ้าถ้าคิดจะไปตรวจสอบคนอื่นตั้งอธิกรณ์สอบตัวเองเลยว่าที่ทำมาตั้งแต่บวชมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอะไรทำผิดทำถูกจะได้ให้ประชาชนก็รู้เนี่ยแฟร์เลยก่อน
อืม
ที่จะไปตรวจสอบคนอื่นอ่ะเอาอย่างนี้เลยถ้านักเลงจริงอ่ะนักเลงจริงตรวจสอบตัวเองเลย
อืม อืม อืมอืมอันนี้นะผมพูดความเป็นธรรมนะไม่ใช่ว่าพี่ธรรมราชพูดมาไม่มีเหตุผลนะมันก็มีเหตุผลอยู่แต่ว่าถามว่าผมส่วนตัวผมก็ไม่รู้ว่ากฎของพระเป็นยังไงแต่ถามว่าเจ้าอาวาสมีคำสั่งปั๊บอันเดียวผมไม่ได้ดูกฎหมายของพระเพราะผมไม่ได้แม่นกฎหมายพระแต่การตั้งอธิกรณ์ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบอันนี้ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าอาจจะต้องแบบนี้ไหมการที่เอ้ยสมมุติว่าเจ้าอาวาสเนี่ยขับไล่พระลูกวัดสมมุตินะคนเดียวโดยลำพังเนี่ยมันก็ฟังแปลกๆเพราะว่ามันไม่ความเป็นธรรมกับพระลูกวัดถูกไหม
โปร่งใส ถูกครับ
มันจะต้องมีหลายฝักหลายฝ่ายอาจจะมีเรื่องของอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็น่าฟังเหมือนกัน
ก็ก็ก็ต้องดู
ต้องมีหลายคนหลายภาค
แล้วแล้วทีนี้มันมีเจตนาพิเศษการที่ว่าไปให้พระท่านขับออกจากวัดหรือไม่ให้สังกัดวัดเนี่ยพออีกวันหนึ่งก็ตามหาตัวอย่างเงี้ยคุณมีเจตนาพิเศษไง
เออ
เนี่ยก็ต้องฟ้องเลยฟ้องเนี่ยปปชไอ้ฟ้องเอ่อศาลทุจริตและประพฤติไม่ชอบอ่ะ
ฟ้องพระ
ก็ต้องฟ้องผู้ที่มีหน้าที่หรือที่ไปทำแบบเนี้ยคือคงไม่ฟ้องเจ้าวาดวัดหรอกผมผมตีว่าทำอันนี้ความคิดผมนะไม่ได้กล่าวหาใครนะผมคิดว่าท่านถูกกดดัน
เออ อ่านึกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยถูกกดดันไม่ได้เต็มใจเขียนคำสั่งนั้นถูกไหมล่ะ
ใช่
เหมือนคำสั่งนั้นท่านไม่ร่างเองหรือว่ามีคนบังคับหรือว่ามีคนทำมาให้แล้วก็ทำเสร็จไปทำไมทำไมไม่ไปถามท่านน่ะ
เราไม่รู้ อันนี้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวยังไม่ถามหรอก
ทำไมไม่พากันไปถามเลยอ่ะ
คือคือมันมันมันก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปคุยเดี๋ยวก็ต้องส่งทีมลงไปคุยเพราะเคสเนี่ยมันคือเราต้องมองในในมุมกว้างนะว่าเดี๋ยวใครก็จะมาใช้วิธีการแบบนี้ในการ เอ่อคือพระเนี่ยเราต้องมองว่ามีทั้งพระนวกะพระที่ท่านไม่ได้มีพวกพ้องพระที่ท่านไม่ได้มีทนายแล้วก็พระที่เอ่อออกมาเรียกร้องสิทธิ์ก็จะถูก มันนี่ไม่ใช่รูปแรกที่โดนแบบนี้ไม่ใช่รูปแรกนะที่โดนโดนโดน
หรอ
แบบเนี้ยโดนโดนทำแบบเนี้ยคือ พระที่อยู่เขตที่อยู่อุดรที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์แต่เนี้ยอีกฝ่ายนึงก็ขนก็ไปเป็นรถตู้ไปรู้ว่าอยู่สังกัดไหนขนไปเป็นรถตู้เลยไปขู่เจ้าวาด
พระไหนที่อุดรเพิ่งออกข่าวดังๆไปเมื่อกี้นี้ไหม
ที่อุดร มีมีมันไม่มีข่าวหรอกแต่ว่าพระก็ถูกกลั่นแกล้งแบบนี้คือขนกันเป็นรถตู้ไปกดดันเจ้าวาดว่าให้เจ้าวาดเอาพระรูปนี้ออกจากสังกัด แล้วก็จะไปกล่าวหาแล้วก็ตามหาว่าเป็นพระเถื่อนผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณอ่านมติเถรสมาคมดีหรือยัง การที่พระไม่มีสังกัดไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเป็นพระเถื่อน
เออ
ต้องอ่านให้ดีๆมติเถรสมาคมสองหนึ่ง
เออเออเออ
ปีสามแปด
กดไลค์กดแชร์ชอบบางทีก็ต้องฟังนะมุมนี้
ทีนี้คนเข้าใจผิดเอ้ยไม่มีสังกัดเป็นพระเถื่อนแล้วพอเป็นพระเถื่อนเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะห่มจีวรก็จะไปดำเนินคดีท่านข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ไง แล้วจะเอาตำรวจจับสิทธิ์ผมก็เลยบอกว่าอันนั้นคือคุณคุณจะไปอ้างว่าปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายไม่ได้นะเพราะคุณยังตีความเรื่องมติเถรสมาคม
เออ คือคือที่จริงที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือว่าเอ้ยเขาขับไล่ออกจากวัดก็ต้องหาวัดอยู่ภายในเจ็ดวันไหมอ่ะ
ก็มันมีอีกวรรคหนึ่งไงแม้ยังไม่มี สังกัดตามเอกสารคือสังกัดหมายความ
ได้ก็คือวรรคสองใช่ไหม ก็คือวรรคสอง
ถูก ข้อยกเว้นนี่ครับกฎหมายก็ต้องอ่านข้อยกเว้นด้วยครับ
เออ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 
ก็ถึงบอกไงถึงไม่พูดให้ไปอ่านเอาเอง ว่าใช่ไหม
อืม
ถูกไหมครับ คือการที่พระไม่มีสังกัดไปตีว่าเป็นพระเถื่อนจะจับสึกเลยไม่ได้ครับ ตามมติเลยอันนี้อ้างกฎหมาย
เออ
อ้างมติมหาเถรสมาคมก็เปรียบเสมือนกฎหมายของพระนั่นแหละ
เออใช่
เดี๋ยว
ถ้าสมมติว่า
ก็จะ
มีมีการการจับสึกปั๊บนี่พร้อมปฏิบัติหน้าที่เลยไหมพี่อ่ะ
คือมีมีคนดูแลท่านอยู่แล้ว
มีคนดูแลท่านด้วย
ใช่ เออมีคนดูแล ครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องให้คือเพื่อเพื่อลดแรงเสียดทานกดดันเนี่ยก็ต้องต้องให้ให้นั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนาวิปัสสนากรรมฐานไปก่อนเพื่อเพื่อให้ให้อะไรต่างๆมันคลี่คลายในทางกฎหมายก็ต้องทำไป
อ๋อไม่ใช่ท่านจะท่านจะจ้องไลฟ์ TikTok อย่างเดียวหรือเปล่า
ไลฟ์ก็บอกว่าถ้าอยากไลฟ์ TikTok ไลฟ์ได้เลยแต่ว่า
เอาเหรอ
ไลฟ์ได้เลยไม่เป็นไร
เราอนุญาตให้ท่านไลฟ์
ไม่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 ผิดกฎหมายอะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
เอาไม่ผิดกฎหมายไลฟ์ได้เลยพระ
ใช่
เออก็กฎหมายก็ไม่ได้เขียนไว้อะเนาะ
ที่ผมมาพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้ไม่ได้ที่พูดเนี่ยคือไม่ใช่ว่าจะให้ทำผิดกฎหมายนะเพราะมันมีกฎแบบนี้คือกลัวว่าคณะที่ทำงานที่จะมาใช้วิธีการไปจับสึกพระสงฆ์ในลักษณะแบบนี้ คืออยากเข้าใจ
อืม
มหาเถรสมาคมสองหนึ่งผิดเพราะมันไม่ได้เขียนไว้แบบนั้นว่าหมายความว่าเป็นพระเถื่อนมันยังมีวรรคสองวรรคสามอีกมันยังมีข้ออื่นมันมีตั้งหลายข้อเป็นหน้ากระดาษพืชมาเลย อ่าไม่งั้นผมจะพูดได้ยังไงอ่ะ
หรอ เออ
อ่านี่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 อ่ากฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบเอ็ดพศสองห้าสามแปดตอนนั้นสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยสังสกล
ครับ
มหาสังฆปรินายกเนี่ยเป็นประธาน ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม สมเด็จอันนี้ถ้าปีสามแปดก็คือน่าจะเป็นสมัย ใน ในหลวงรัชกาลที่เก้าถ้าปีสามแปดถูกไหมครับ เนี่ย เขาก็อ้างตัวนี้แหละเขาก็อ้างมตินี้แหละ
อืม
แต่ว่า คำว่าพระเถื่อนเนี่ยพระไม่มีสังกัด
อืม
คือพระเถื่อนเนี่ยไม่มี ไม่มีเขียนไว้ มันเป็นเรื่องของทางปกครอง ก็ต้องแก้ไขปัญหาทางปกครองไม่ใช่เอาปัญหาทางปกครองเนี่ยมา ไล่จับสึกพระสงฆ์ไล่ล่าตัวอย่างเงี้ยประกาศแบบนี้ถือว่าข่มขู่นะ อันนี้ถือว่าข่มขู่ได้เลยนะ
อืม
เอาขู่ไหมล่ะเอ้ยเจอตัวจับเลยอะไรเงี้ยอันนี้ข่มขู่นะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
อืมอืม อืม
มีเจตนาพิเศษ บอกเลยเลย
จะเริ่มจะเริ่มเหมือนเหมือนส่อรางเข้ารางว่าจะ
เข้าข่าย
เดี๋ยวตั้งชมรมมาปกป้องพระครูประหลัดธีระ เอฟ ซี แล้วนะผมว่าเนี่ย
ไม่ใช่คือคือต้องต้องย้อนไปงี้ทนายพัฒน์ของผมนี่นะตั้งแต่ปีหกห้าเลยผมตั้งกองบุญทนายความเพื่อปกป้องและสืบทอดพระพุทธศาสนาช่วยเหลือคดีวัดและพระสงฆ์ให้คำปรึกษามาโดยตลอด
อ้าว ตอนนี้สร้างมูลที่ยังอ่ะ
นะผมทำมา คือยังไม่ได้ตั้งแต่ว่าตั้งเป็นกองบุญทนายความเพื่อปกป้องและสืบทอดพุทธศาส
กองบุญก่อน
นาให้ความรู้แต่ก่อนหน้านั้นก็ทำมากับผู้ใหญ่มามาหลายงานแล้วทั้งเรื่องคดีความทั้งให้ความรู้
เออ กองบุญนี่ก็คือก็กองบุญก็คือรับบริจาคพอรับบริจาคมาปั๊บถ้ามีคดีความเกี่ยวกับพระก็เงินส่วนนี้ไปช่วยใช่ไหม
บรรยาย เอ่อคือไม่ได้เปิดแบบแบบนั้นก็คือหมายถึงว่าคำว่ากองบุญเนี่ยเหมือนกับว่าเอ่ออย่างเช่นกองบุญกองบุญสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือร่วมกันเจตนาเดียวกันร่วมกันเป็นเป็นคณะบุคคล
เข้าบัญชีใครอ่ะเข้าบัญชีส่วนตัวพี่เหรอ
คำว่ากองบุญเนี่ยไม่ใช่ว่ารับบริจาคกองบุญก็หมายความว่าคือคุยกับพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็ตั้งงบประมาณให้ทำงานแล้วเราก็มารวมในกลุ่มทนายความแล้วก็รายได้รายจ่ายรายรายได้จากบริษัทจากการเป็นทนายความทางโลกคดีทางโลกเนี่ยก็เอาตรงนั้นมาเป็นค่าใช้จ่ายในการทำงานแล้วก็จะต่อไปก็คงจะตั้งเป็นเป็นองค์กรที่มันมันทีนี้มันมีที่มีงบประมาณในการตั้งตอนนั้นแล้วเนี่ยพอดีได้เอาไปช่วยคดีวัดสองตอนตอนนั้นน่าจะมีสองที่ก็เลยดึงตอนนั้นไปก่อน
แต่คนที่ให้เขายินยอมคนที่ให้เงินเขายินยอมถูกไหม
คือไม่เงินนั้นไม่ได้ได้มาจากการรับบริจาคหรอกมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้มา
ก็ช่วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดเรี่ยอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะ ไม่ไม่ไม่มีไม่มี เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เคยไม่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 ได้เรียอะไรอะไร
อ๋อ แล้วแล้วเงินในกองนะเงินในกองนั้นเยอะไหมพี่
ก็คือ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะหรอกคือ ก็พอพอได้ทำงานแค่นั้นเอง
อืมอืมอืมตอนนี้มีทนายในสังกัดกี่คนอ่ะ
ก็ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละก็ประมาณที่รู้จักทำงานด้วยกันก็ก็อยู่ประมาณแปดเก้าคน
แปดเก้าคนเออก็ออฟฟิศใหญ่นะโอ้ใหญ่กว่าผมอีก ผมมีไม่กี่คนตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วเหลือผมคนเดียวเขาไล่เขาเขาเขาไล่ผมออกแล้ว
แปดเก้าคน อะไรออก ก็มัน
เขาเขาไล่ผมออกแล้วผมไปโซเชียลเยอะเขาไม่ให้ผมอยู่ด้วยแล้วลูกน้อง
คือคืองานทนายอ่ะมันก็มันก็ต้องมีทีมมาแหละเพราะว่ามีทีมร่างเอกสารเวลารับคดีเยอะอย่างเช่นอาทิตย์หน้าคดีเช่าซื้อก็เป็นสิบกว่าคดีเงี้ยมันสืบไม่ทันหรอกมันก็ต้อง
เยอะไหมสิบกว่าคดีเหรอสู้อ่ะ
ใช่ก็ของนั่งของ วันจันทร์กับอังคารนี้ก็แปดคดีอ่ะ
อ๋อรับเช่าซื้ออย่างเดียวเลย
ใช่วันพุธอีกสองคดี
เออเชี่ยวชาญเลยเอ้ยทำไมทุกวันนี้ของผมคดีผัวเมียเขา